นี่หนึ่งแต้มแล้วแต้มทำอิฐของเฮา ได้อยู่ดอกประมาณโลหนึ่งนี่แหละพี่น้อง สบายดี ตอนเช้าเด้อพี่น้อง เอา ได้เวลามายาม รอบกบ กับดักกบหรือว่ารอบซิ่งดักกบแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะ หมายของเฮาทางหลังนี้เนาะ เอา ให้พี่ให้น้องติดตามเบิ่งทุ ว่าสิมีโตมีแต้มบ่มื้อนี้นะสิมานบ่ เด้อ เอาไปลุยกันเลย เป็นไงรุ่นมึงดูพี่น้องเลย โอ้ยเป็นอะไร สิบถึงสิมานบ่ นี่นะ โอ้โถโถโถพี่น้อง พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย โธ่ เบิ่งดูนี่โอ้โถกบเท่าเด้อ มาแล้วพี่น้อง นี่หนึ่งแต้มแล้วแต้มทำอิฐของเฮานี่ มาแล้วมาแล้ว พี่น้องหนึ่งแต้มเด้อพี่น้องเด้อนี่ พี่น้องเห็นบ่นี่ เอาก่อนเด้อ ขออนุญาตเก็บก่อน ได้มาแล้วหนึ่งแต้มโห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  เอาออกทางนี้เลยพี่น้องมันออกยาก มานะ แต้มใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ หนึ่งแต้มมาละ เอาไปรุ่นกันต่อเดี๋ยวพี่น้องเด้อ นี่ เป็นยังไงแต่มีโตมีแต้มบ่ บ่มีแล้ว อุดโถหนึ่งแต้ม นี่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 หนึ่งแต้มเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งแต้ม เป็นลี่ เอา สิจับไว้ พี่น้อง สองแต้มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ได้สองแต้มแล้ว ลุ้นเบิ่งพี่น้องลุ้นเบิ่ง มีโตแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต้มแล้ว นั่น อุดโธ หนักอึกทึกเลย เด้พี่น้องเอ้ยนี่ มาอีกแล้วเด้อแต้มหนึ่งเด้อ ฮึม มาอีกแต้มหนึ่งแล้ว
เงินละแสน สามสิบปลายสี่สิบครอบครัว ข้าพเจ้าก็จะเว้าถึงต่อไปหรือมอบให้ทางในบ้าน ทางในบ้าน พิจารณาที่มอบให้หน่วยแต่เรื่องอย่างกับที่แล้ว แต่ว่าข้าพเจ้าเร่งแต่เรื่องไม่ เพราะว่านักหลายแล้ว สองสามเดือนแล้วที่ข้าพเจ้าว่ามานี่ เพราะว่าเงินเดือนละแสนเป็นปี อันนี้ไม่ยังก็ตามเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าขอเร่งแต่ไม่ ไม่ละขอเมื่อขอแหงน้ำที่น้ำน้องน้ำลูกน้ำหลาน ตัดมาให้กันละโอ้ยากน้ำมัวน้ำควาย
โอ้โหโถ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 ลงมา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 
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบอกเอาเงินให้ข้าพเจ้าก็ได้ ลำหนึ่งสามพันสี่ ห้าลำก็สิบห้าพัน
มันอยู่น้ำ
สิบลำก็สามสิบ
อันนั้นมันเหลืองพี่น้องเอ้ยกบนี่ก็ได้
ถ้าสิบห้าลำ
สีเหลืองห้อยงามๆเลย
บ่หลายบ่เต็มก็เสียใครจะมาให้ห้าสิบก็ซื้อได้เพิ่ม
สามแต้ม
เอาเป็นเจนำเนาะ เอามานี่ก่อน ขอจบก่อน
เอา
ข้าพเจ้าหวังว่าบรรดาพ่อน้อง
ไปรุ่นตึม
ปฏิบัติ
เพราะว่าแถวนี้มันยังมีอยู่พี่น้องเอ้ย
สร้างบารมีสร้างวัดวาราม
รุ่นนำกันยาวๆเด้อทางนี้เด้อ
สร้างบ้านของเราสร้างจะได้ขึ้นมา ไว้ เป็นมรดกของลูกของหลาน
โดดนี่พี่น้อง เมื่อวานนี่โดดออกนี่วานนี่ เมื่อนี้โบเห็นโดดละ นะฮะเป็นยังไง มันอยู่ในตุ้มอยู่ว่าโอ้โบถือ ไปทางใหม่แล้วพี่น้องเลย เอารุ่นเบิ่ง ดูหลังนิ่งดู เป็นแนวใด บนหนึ่งแท้ โอ้แล้วฮะ เอารุ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ยหลังนี้นะ เป็นแนวใดรุ่นเบิ่งดูรุ่นเบิ่งดู รุ่นเบิ่งรุ่นเบิ่ง มีตัวมีแต้มบ่ โอ้น่ะได้ตัวหนึ่ง หนึ่งแต้มเด้อกบน้อยกบยอง เอาเด้อพี่น้องเด้ออนุญาตก่อนเด้อเอาก่อน เอาสี่แต้มละมาละ ตามกันมาติดๆแล้วพี่น้อง วานนี้โซนนี้บ่พลาดวานนี้ หลังนี้รุ่นเบิ้ง รุ่นเบิ้งเด้อหลังนี้เด้อพี่น้องเด้อเมื่อวานนี้หมานวานเนี่ย มันนี่คือน้ำใสแท้ หือโอ้แล้วฮะ หกขึ้นแล้วตัวนึงเนี่ย รุ่นกันมึงดู เป็นอะไรหลังนี้ โอ้ย คือสีหนึ่งหนึ่งน้ำ มีตัวแน่ๆแล้ว พี่น้องเอ้ยนี่หนึ่งหนึ่งน้ำเด้เห็นบ่ หนึ่งแต้ม บ่เข้าสองเข้าสามเลยพี่น้องเด้อมือนี้เด้อเข้าแต้มเดียว แต้มหนึ่งพี่น้อง ก็ยังดี มีแต้ม ยามมา สองห้าหลังไปแต้มหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคอยู่ เอาก่อนเด้อพี่น้องเด้ออนุญาตเอาก่อน โอ้ ห้อง <laughs> เอาเด้ รุ่นเบิ่งพี่น้องรุ่นไปต่อรุ่นไปต่อ รุ่นกันไปแบบยาวๆเลยพี่น้องเด้อ รุ่นสี่หลังนี่นะ เอาลองเบิ่งหลังนี้ดิ โอ้มีจัดหลังนี้ก็ได้นะ เอารุ่นเบิ่งดูหลังนี้หลังนี้งามกว่าหมู่ แต่มีโตหลังนี้นะ เลี้ยวหา ไปเบิ่งหลังนั้น หลังนี้โอ้ยมีสิทธิ์ว่าสิรุ่น น้ำพัดท่วมพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้เบิ่งดู หลังนี้น้ำบ่ท่วม โอ้ยเป็นอะไรสิมีแต้มมีตัวบ่ บ่มีละเขามีหนึ่งละ หนึ่งแต้มหรอบ่พี่น้อง นี่พี่น้องเด้อ หนึ่งแต้มเด้อนี่ ฮะได้หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม บ่คุ้มแล้วสาวไปหลังได้คำนี้นะ อืมพี่น้อง เอฟใหญ่เด้อ ใหญ่ได้ไอ้นี่นะ อืม ป้อนเข้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องจะเห็นบ่นี่แน่เอฟใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เข้ากันโอ้ย เจ็บ นี่ ได้อยู่ดอกประมาณโลหนึ่งนี่แหละพี่น้อง เอา เอา พี่น้องเอ้ย สำเร็จแล้วการยามรอบ ดักกบเฮานะ บัดนี้ก็ที่ได้สรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งนี่ได้ จักโตนี่ ได้หกเจ็ดโตพี่น้อง บ่ได้หลายมือเนี่ย ได้แต่หกเจ็ดโตเพราะว่ามันใส่หมายเก่า ลืมคืนหมายเก่าสิเนาะบุยบอลใส่เด้ อ่ะ มีแต่ว่าเป็นแนวใดกะ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ในครั้งต่อไปนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ สบายดี